ย้อนไปเมื่อนานมาแล้ว บนสวรรค์ที่เขาไกรลาสที่อยู่ของพระอิศวร มีอสูรรับใช้อยู่ตนหนึ่ง ชื่อนนทก รูปร่างของเขาน่ะ ไม่หล่อเลย ออกจะน่าเกลียดด้วยซ้ำ ผิวดำคล้ำ ผมหยิกฟู หน้าที่ของเขาก็คือคอยล้างเท้าให้กับพวกเทพเทวดาและนางฟ้าที่จะขึ้นไปเฝ้าพระอิศวร แต่เรื่องมันเศร้าตรงที่เหล่าเทพพวกนี้ดันชอบแกล้งถอนผมของนนทกเล่น หัวเราะเยาะเขาสนุกสนาน นนทกเจ็บปวด แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่เก็บความแค้นไว้ในใจ จนผมเขาล้านไปหมดแล้ว นนทกทนไม่ไหว เขาก็เลยไปหาพระอิศวรแล้วขอพรว่า ขอให้ผมมีนิ้วเพชรที่ชี้ใครก็ตายเถอะครับ พระอิศวรก็เห็นใจเลยให้พรไป แต่ก็เตือนว่าอย่าใช้ในทางที่ผิดนะ พอนนทกได้นิ้วเพชรมา เขาก็เริ่มแก้ขานทันที ชี้เทพที่เคยแกล้งเขาตายไปเป็นเบื่อเลย จนพวกเทพหวาดกลัวกันหมด ร้อนถึงพระอิศวรท่านเลยสั่งให้พระนารายณ์ลงไปปราบ พระนารายณ์รู้ว่ามิ้วเพชรมันอันตราย เลยแปลงกายเป็นนางฟ้าที่สวยที่สุด ชื่อนางสุวรรณอัปสร นนทกเห็นนางฟ้าก็หลงรักทันที นางฟ้าก็แกล้งชวนรำ นนทกก็รำตามแบบไม่คิดอะไร จนถึงท่าที่ต้องชี้นิ้วเพชรไปที่ขาตัวเอง พอชี้นิ้วไปปุ๊บ ขาเขาก็หักทันที นนทกเจ็บปวดล้มลง นางฟ้าก็กลับร่างเป็นพระนารายณ์ นนทกโวยวายว่าไม่แฟร์เลย พระองค์มีสี่มือ ผมมีสองมือ พระนารายณ์ก็เลยบอกว่า งั้นชาติหน้า ผมจะไปเกิดเป็นคนมีสองมือ ส่วนคุณน่ะจะไปเกิดเป็นยักษ์มี10หัว20แขนเลย แล้วเราจะมาสู้กันอีกที พูดจบ นนทกก็ตายไป วิญญาณของเขาก็รอวันเกิดใหม่ตามคำสาปนั่นแหละ